การตัดแต่งกิ่งฝรั่งควรทำช่วงไหน และในแต่ละช่วงมีระยะเวลากี่เดือน วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตัวเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็กลับกันมา กับเรื่องของฝรั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านที่ปลูกฝรั่งได้นำประสบการณ์จากที่ผมได้เจอนะครับ จากที่ผมได้มีการทำเนี่ยเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีการผ่านการลองถูกลองผิดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าในการตัดแต่งต้นฝรั่งนะครับ ตัดแต่งแต่ละครั้งจะมีระยะเวลากี่เดือนจนไปถึง การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ วันนี้ผมเตรียมมาทั้งในส่วนของ ตัวอย่างการตัดแต่งต้นฝรั่งนะครับ และกราฟที่เป็นแกนชาร์ตนะครับ เพื่อให้ดูได้ง่ายนะครับว่าไทม์ไลน์ในแต่ละช่วง จะมีระยะเวลากี่เดือนสำหรับการ ตัดแต่ง ต้นฝรั่งนะครับ เริ่มจากตัดแต่งจนไปถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยรวมๆแล้วตรงนี้นะครับที่ผมทำข้อมูลมาก็คือจะใช้ระยะเวลาประมาณ 7 เดือนนะครับ เราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหลังจากที่เราตัดแต่งต้นไปแล้วนะครับ เริ่มจาก การตัดแต่งต้นฝรั่งก่อนนะครับ การตัดแต่งต้นฝรั่งเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธี คือตัดแต่งแบบ ทั้งหมดทั้งต้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าการตัดแต่งใหญ่ หรือบางทีก็ถ้า อายุของฝรั่งที่มันนานๆมากๆไปแล้วนะครับ ประมาณ3 ปี 5 ปีอะไรแบบนี้มันต้นใหญ่มากแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องตัดเพื่อ ลดความสูงเขาลงมานะครับ การตัดแต่งแบบนี้จะเรียกว่าการตัดแต่งแบบทำสาวนะครับ หรือการตัดแต่งใหญ่ การตัดแต่งทำสาวก็คือเราจะต้องมีการตัดแต่งออกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดพื้นที่เพื่อให้แสงเนี่ยส่องถึงด้านล่างของต้นฝรั่งหนึ่งละการที่ทำแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของโรคแมลงที่อยู่ที่ต้นนะครับสองคือเราจะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยแตกกิ่งออกใหม่ทำให้เรา ได้ผลผลิตที่เรียกว่า มันดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมยังไงก็คือ ผลผลิตที่เราได้เช่น เมื่อต้นอายุที่มันแก่มากๆเกินไปนะครับ ขนาดผลมันจะเล็กลงเล็กลงไปเรื่อย ทำให้เราได้ ผลของฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควรครับ เราก็จะต้องมีการตัดแต่งเพื่อทำสาว คราวนี้ การตัดแต่งทำสาวนั้นนะครับ จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปในแกนชาร์ตให้นะครับ ในการที่เราตัดแต่งทำสาวที่ผมพูดว่าในเรื่องของการตัดแต่งใหญ่ไปนะครับ ตรงนี้เองนะครับ เวลาเราเริ่มจากการตัดแต่งไปแล้วนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ เริ่มจากการที่เราตัดแต่งต้นก่อน หลังจากการตัดแต่งต้นเนี่ยประมาณ 45 วันนะครับ ฝรั่งจะเริ่มแทงยอดออกมาใหม่นะครับ แล้วก็หลังจาก 45 วันเป็นต้นไปนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาตรงนี้รวมแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนถึง 4 เดือนอยู่ที่การดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณสัก 90 วันนะครับ ต้นก็จะเริ่มแตกกิ่งออกมานะครับ ความสูงก็ประมาณฟุตหนึ่งหรือบางทีเนี่ยถ้าบำรุงปุ๋ยน้ำเพียงพอนะครับ ก็จะยาวได้จนถึง 1 เมตรนะครับ พอหลังจากที่เราเห็นฝรั่งเราแตกยอดเนี่ย ฝรั่งเราเนี่ยก็จะเริ่มมีดอกมาด้วยนะครับ ระยะเวลาการที่เรียกว่าติดดอกนะครับ จนไปถึงกลีบเกสรร่วงและเข้าสู่ในช่วงของระยะห่อผลเนี่ยจะใช้ระยะเวลาตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ 45 วัน คราวนี้หลังจากที่ กลีบเกสรโรยไปแล้วนะครับ เราจะทำการห่อผลเนี่ยหลังจาก 45 วันตรงนี้ผลฝรั่งเราเนี่ยก็จะมีขนาดที่เรียกว่ามีความเหมาะสมสำหรับการ ห่อแล้วนะครับ หลังจากที่เราเริ่มมาทำการห่อผลนะครับ เราจะใช้เวลา ตรงนี้อีกนะครับ อีก 90 วันนะครับ ก็คือเราจะต้องมีระยะเวลาหลังจากที่เราห่อเนี่ยอีกประมาณ 2-3 เดือน จริงๆผมรวมไปเลยนะครับ ตั้งแต่ 45 วันแรกนะครับ แล้วก็บวกอีก 45 วันถัดไปที่ เราห่อผลฝรั่งนะครับ รวมระยะเวลาหลังจากที่เราห่อดอกจะใช้เวลาประมาณสัก 60 วันนะครับ แล้วก็บวกตอนที่ผมบอกว่าดอกเริ่มบานจนถึง ดอกมันแห้งโรยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 30-45 วัน รวมๆแล้วตรงนี้นะครับ จะใช้ระยะเวลา 90 วันนะครับ ก็ดูง่ายๆตามแกนชาร์ตที่ผมวางไว้เลยนะครับ หลังจาก 90 วันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บเกี่ยวผลผลิต ตรงนี้คือการเก็บผลผลิตที่แก่จัดแล้วนะครับ เอาไปขาย หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ตรงนี้เองจะมีระยะเวลาที่เรียกว่าต่อช่วงจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะต้องมีการตัดแต่งแบบตัดแต่งเล็กนะครับ ตัดแต่งเล็กตรงนี้ก็คือการที่เรากลิบ ตรงจุดที่เรียกว่าเป็นผลที่เราเคย ไว้ผลเขานะครับ เราจะตัดแต่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้ มีการ แทงยอดออกมาใหม่พร้อมกับดอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการวนลูปก็คือเมื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็ตัดแต่งเสร็จก็ออกดอกมาชุดใหม่ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาไม่มากเท่ากับการตัดแต่งที่เป็นการตัดแต่ง แบบ ชุดใหญ่หรือการทำสาวที่ผมได้กล่าวไปตาม กราฟที่ผมได้ ขึ้นนำเสนอนะครับ เพราะว่า ระยะเวลาเนี่ยจะต่างกันให้เรา นับถอยไปอีกประมาณ3เดือนเนี่ยก็คือตรงนั้นน่ะจะหายไปถ้าเรา เป็นการตัดแต่งเล็กหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่านะครับคราวนี้ ในแต่ละช่วงนะครับที่ผมได้กล่าวไปช่วงแรกนะครับ การใส่ปุ๋ยหลังจากการตัดแต่งทำสาวหรือการตัดแต่งใหญ่เราจะใช้ปุ๋ยเข้ามาบำรุงเขาเราต้องใช้เป็นตัวเสริมคือเราไม่รู้ว่าตอนนี้ ธาตุในดินของเราเนี่ยมันขาดอะไรบ้างเราก็เลย บำรุงเขาทุกธาตุลงไปพร้อมกันนะครับสิ่งที่ต้องช่วยปรับปรุงเพื่อให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ก็คือ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยคอกก็ควรจะเป็นปุ๋ยคอกเก่าปุ๋ยหมักก็ใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารปุ๋ยหมัก ใบอ้อยปุ๋ยหมักใบไม้ต่างๆพวกนี้ใส่ได้1ต้นถ้าเป็นอายุประมาณ1 ถึง 2 ปีขึ้นไปใส่ไปเลยครับ1ปุ้งกีห่างจากโคนต้นประมาณ50เซนติเมตรเพราะว่า ระยะของรากฝรั่งเนี่ยจะมีระยะความไกลจาก จุดต้นเนี่ยห่างออกไปประมาณสัก50เซน ตรงนั้นก็จะเป็นรากฝอยที่เขาจะดึงอาหารกลับมานะครับแล้วคราวนี้ปุ๋ย ที่จะต้องใส่ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็คือ15 3ตัวหรือ16 3ตัวก็ได้แต่ถ้าใครคิดว่า ต้นที่เราเคยดูแลมานะครับบำรุงมาตลอด เราจะใช้เป็นปุ๋ยที่เร่งให้เขาแตกยอดอย่างเดียวก็ได้ก็คือ ปุ๋ยสูตร25 77 25 99ก็ได้นะครับ2สูตรนี้สามารถใส่ได้1ต้นใช้แค่1ช้อนแกงโรยไประยะเดียวกันกับปุ๋ยคอกที่เราโรยก็คือ50เซนนะครับคราวนี้ พอมันแทงยอดใช่ไหมครับช่วงนี้เองเนี่ยเราอยากจะให้ยอดอวบยอดแข็งแรงนะครับ เราก็หาพวก สาหร่ายสกัดนะครับซึ่งสาหร่ายสกัดเนี่ยก็จะมีเป็นแบบน้ำ ราคาเนี่ยต่อ1ลิตรก็ไม่ได้แพงมากประมาณสัก150ถึง200กว่าบาทก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับเราก็สามารถเลือกใช้ได้เอามาฉีดเพื่อให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ยใบ ยอดพุ่งต้นเขาเรียกว่ากิ่งมันเนี่ยจะอวบนะครับเขียวเข้มขึ้นมาตรงนี้เองนะครับมันจะเริ่มเป็นในส่วนของการสะสมอาหารพอสะสมอาหารเสร็จนะครับก็จะเริ่มมีตาดอกออกมาตรงนี้พอย้ายมาเห็นดอกแล้วนะครับเราก็จะโยกปุ๋ยใส่เป็นปุ๋ยบำรุงดอกก็คือ8 24 24นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับใส่แค่1ช้อนแกงห่างจากโคน50เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ พอมาถึงช่วงห่อผลที่ผมบอกเลย เราก็ยังใช้เป็นปุ๋ยสูตรเดิมอยู่เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราใช้ระยะเวลาอยู่ที่2เดือนเราก็จะใช้ปุ๋ย8 24 24เนี่ย ใส่เดือนละครั้งนะครับ2ครั้ง เพราะว่าเราเน้นให้น้อยแต่ให้บ่อยนะครับให้เขากินเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอช่วงที่ห่อผลไปแล้วนะครับเรายังใช้ปุ๋ยตัวเดิมอยู่จนสุดท้ายเนี่ย ช่วงท้ายของ ที่ใกล้เก็บเกี่ยวก็คือเดือนสุดท้ายเดือนที่2เราจะโยกปุ๋ยก็คือเป็นขยายผลก็คือใช้เป็น13 13 21ทางใบนะครับ ตั้งแต่ดอกตูมนะครับเราใช้ ในส่วนของธาตุรองเสริมที่ควรจะต้องให้ก็คือเป็นแคลเซียมโบรอน พ่นในช่วงเช้าก่อนแดดออกประมาณสัก6โมงถึงไม่เกิน7โมงเนี้ยเราพ่นให้ต้นฝรั่งของเราเลยเพราะว่าถ้าประมาณสัก10โมงเนี่ยมันเริ่มคายน้ำแล้วต้นก็จะไม่ได้ดึงอาหารไปใช้นะครับ วันนี้ก็เอามาตอบคำถามจากน้องท่านหนึ่งที่ส่งคำถามมาอยากให้ผมทำการตัดแต่งอย่างละเอียดและระยะเวลาที่ทางผมเนี่ยได้เก็บประสบการณ์มาเนี่ยก็เอามาสรุปเป็นข้อมูล เพื่อจะได้ให้ทุกท่านที่ทำฝรั่งเนี่ยนำไปใช้นะครับจะได้ไม่ต้องไปลองถูกลองผิดอีกนะครับหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถทักแชทนะครับแอดไลน์มาถามได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดี จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ